เนี่ย อ้าวสวัสดีครับ <laughs> อันนี้นะครับ พา เอฟ ซี มาดู แหนบครับ ใส่กับรถไถนะครับนี่ อันนี้ไปเสริมแหนบมา แหนบหน้าสองนะครับ เป็นตับเลยนะครับผมขนประมาณ
สามตัน
<laughs> สามตันสี่ตันนะครับนี่ เอาจริงๆนี่ ถูกเตงตัวละ สามร้อยห้าสิบนะครับนี่แหนบนี้ซื้อมา แหนบอะพันไหมเหรอ
แปด
พันแปดครับ ยกชุดครับพันแปด เฮ้ย แหนบคักไง ส่วนซาแลกตัวนี้ก็เป็นชุด แปดร้อยห้าสิบนะครับนี่สองข้าง
ไม่เยอะ
จะทำโดยช่างชัยครับบัตรขุนหารอีกแล้ว ฝีมือการเชื่อมนะครับ ครับใช้โครงตัวเก่า <laughs> อี ที เก้าห้า ครับโครงสยาม แต่งสีมานิดหน่อยนะครับติดสีมาซิ่งนะครับนี่ คันนี้ซื้อท่อมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ใส่ครับ ซื้อท่อของ ช่างอันท่อซิ่งนะครับ ซื้อมา สองพัน นะครับแต่ยังไม่ได้ใส่
ว่ามันยังไม่เสร็จ
<laughs> แต่ว่าทำยังไม่เสร็จเลย ยังไม่อยากใส่ครับ สยามสยาม นี่เขาจะเป็นแหนบตัวเก่า แหนบรถตุกตุกมั่งนี่
สแลงสแลง
<laughs> แหนบสลิงวะ
สามล้อ
แหนบรถสามล้อวะ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับผมมันบรรทุกหนักไม่ได้ครับถอดทิ้งไป เอาตัวใหญ่มาเลย คนเยอะขนไม้
มันมาคนมัน
ขนไม้ขนมันขนฟางขนข้าวนี่ครับมันต้องชุดนี้นะครับนี่ พันแปดครับนี่ กี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ เก้า
มันหกล้อเลย
เก้าเส้น โอ้มันทุกเหมือนทุกล้อเลยรถนี้นี่ <laughs> ดูนู่นกระบะเก่ากระบะเก่า
ไม่เอาแล้ว
ตอนนี้ไม่เอาแล้วครับขายครับตอนนี้ใครจะเอา <laughs> อันนี้ขายตอนนี้ขายนี่ใครจะเอานี่ <laughs> อ่านี่ อุปกรณ์ของแถมมีเยอะนะครับนี่ของแถมก็ถุงปุ๋ย <laughs> เล็กอ่ะ นี่เขาจะเป็นตัวเก่า อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อย อันนี้เทเลอร์ เฮ้ยฝาน้ำมันแต่ง ฝาน้ำมันแต่ง ซื้อมาใหม่นะครับตัวนี้
นี่คันแต่ง
นี่นี่ขันแต่งของผมนะครับนี่ซิ่งครับตัวนี้
กำลังทำยังไม่เสร็จเหมือนกัน
<laughs> ยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวตีคู่กันเลยนี่เดี๋ยวจะขนคู่กันนะครับนี่เวลาไปขนของ เวลาไปขนมัน นี่ครับจัดสปริงแล้วนะครับอูเทพมงคลเบลสปริงซิ่งครับ อันนี้โครงยังไม่ได้ทำสีนะครับเพิ่งล้างน้ำมันเครื่องออก ก็จะใช้โซดาไฟนะครับกัดออก กัดออกดีนะครับแนะนำเลยนะครับโซดาไฟ แบบเครื่องขาว อันนี้ยาวกี่เมตรนี่เทเลอร์นี่นี่ สองเมตร
ลองมาซิ
สองเมตรสิบป่ะ ดึงแต่ละเม็ดเลย นี่ดึงตลับเม็ดเลย สองเมตร สองเมตรพอดี ต่อยาวมาอีกนิดหน่อยป่ะ
เป็นเม็ดสองเม็ดสิบ
<laughs> นี่สองเมตรสิบพอดีนี่เลยมานี่ นี่ ขนสามตัน เออน่าจะพ่นสีซะหน่อยนี่สวยเลยนี่ ไม่พ่นสีเลยนี่ <laughs> โอ้ยสีก็มีสีเหลือง โอ้ยสีกว่าหุย สีเหลืองก็มีไม่พ่นเอา ไม่เป็นไรถอดพ่นทีหลังก็ได้ ทำกระบะเสร็จก่อน นี่ครับ อันนี้จะเป็นฝีมือของ ช่างหุยนะครับนี่ จะดัดแปลงนะครับเอาเหล็กหน้าสามเชื่อมกับเพลา แล้วก็จับกับเตารับ อ่ะดูแล้ว ปลานี้น่าจะกลับกระทะมานะครับนี่ แต่งซิ่งถ้าพ่นสีสวยเลย
นี่ เนาะแขก
นี่
หายากรุ่นนี้
ตัวนี้กลับกระทะนะครับนี่เอาข้างในออกมาข้างนอกนี่
ในรุ่นรุ่นหายากเลย
<laughs> หายากแล้วครับนี่ถ้าพ่น
ตัวนี้รุ่นรถบรรทุกเนาะ
ถ้าพ่นสีนี่สวยเลยนะครับนี่เพราะว่ามันจะเห็นสีได้ชัดนะครับ
รถบรรทุก
รถรุ่นบรรทุกนะครับนี่ อ่า คนเยอะๆสี่ตันนะครับ สามตัน อ่ะฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ